สวัสดีค่ะ วันนี้ nanni มีอะไรนะคะ ก็มาพร้อมกับน้องอันจอนะคะ แต่ว่าเป็นของลอกเลียนแบบนะคะ ที่กิ๊บอยู่ถืออยู่นี่นะคะ เป็นของลอกเลียนแบบนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วนี่กิ๊บเคยทำรีวิวเอ่อเปรียบเทียบกับใบเซนต์หลุยส์ไปแล้วนะคะ แต่ว่าก็หลายๆท่านนะคะ สอบถามส่วนตัวมาว่าขอคลิปที่เป็นเห็นเห็นน้องชัดๆ ใบเดียวเน้นๆ อีกทีนึงได้ไหมอะไรเงี้ยกิ๊บก็อ่ะโอเคจัดให้นะคะ แต่ว่าก็คือแบบว่าอันนี้กิ๊บต้องขอออกตัวก่อนเลยนะคะ ว่ากิ๊บไม่ใช่กูรูอะไรทั้งนั้น แล้วก็เอ่อเพียงแต่ว่าเอ่อมีประสบการณ์จากการใช้หรืออะไรยังไงมา พอพอจะมาแชร์เป็นเป็นประสบการณ์ให้กับเอ่อผู้ที่รักโกย่าเหมือนเหมือนกันนะคะ แล้วก็เอ่อและอีกเรื่องนึงนะ ผู้ที่จำหน่ายทั้งของแท้ของลอกเลียนแบบเอ่อผู้ที่รับหิ้ว pre-order อะไรก็ตามนะคะกิ๊บไม่ได้มีเอ่อการโจมตีอะไรใดๆทั้งนั้นนะคะ เพียงแต่ว่ากิ๊บรู้สึกว่าถ้า ท่านไหนที่ขายของลอกเลียนแบบ แล้วก็ผู้ซื้อทราบว่าเป็นของลอกเลียนแบบ อันเนี้ยก็คือแบบว่าสุดแล้วแต่เลยนะคะ แต่แล้วแต่ถ้าแบบเอ่อสำหรับท่านไหนที่แบบจำหน่ายของลอกเลียนแบบแล้วไปขายราคาบอกว่าเป็นของแท้อย่างเงี้ยค่ะกิ๊บก็รู้สึกว่าโหดไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยแบบว่าแต่อันนี้กิ๊บไม่ได้ไม่ไม่ไม่ขอก้าวล่วงละกันนะคะ เพียงแต่ว่าเอ่อมาทำตรงนี้ก็เพื่อ คนที่รักในโกย่าเหมือนเหมือนกันนะคะ เอาเป็นอย่างนั้นละกันนะอ่ะเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่านะคะว่าแหมคุณน้องอันจัวที่เป็นลอกเลียนแบบเนี่ยมันมีลักษณะอะไรยังไงแบบไหนบ้างนะคะ อันนี้อย่างแรกเลย คุณเห็นสี ของใบนี้เป็นสีเทาและใบด้านหลังก็เป็นสีเทาเหมือนกันนะคะ จะเห็นว่า เห็นชัดเลยไหมคะ สีจะไม่เหมือนกัน เดี๋ยวเอาน้องเอาน้องเทามาให้ดูใกล้ๆใบอืมพาสปอร์ตเล็กไป เอา น้องคอนติมาเทียบละกัน เห็นความสีไหมคะ เนาะอันเนี้ย น้องอันโจ น้องอันโจเออเราจะเรียกเป็นอะไรเนี่ย น้องก๊อฟละกันเนาะน้องก๊อฟไม่เอาน้อง <laughs> น้องเอ่อน้องเกือบเหมือนนะคะ จะออกเป็นสี เหมือนเทาฟ้าแต่ของแท้ เนี่ยค่ะ ของแท้จะแบบออกออกเทาที่มันแบบว่าสีมันจะละมุนกว่าเนอะเอออันนี้อันนี้กิ๊บก็เพิ่งมาเห็นเหมือนกันว่าพอมันเทียบอย่างเงี้ยมันเห็นชัดเจนอยู่นะ อันเนี้ยจะออกคล้ำนะคะ ออกคล้ำดำนะนี่อ่ะ เงาแสงนะคะ เนี่ยจะออกเป็นแบบว่าเออเทาเทา เออเทาครีมนะ เนาะเห็นชัดเลยเนาะแล้วก็ตัว texture เนี่ยค่ะความสะท้อนแสงนะคะ เพราะว่าตัวเนี้ยค่ะเอ่อของลอกเลียนแบบเนี่ย ขอเรียกเป็นขอขอเรียกว่าเป็นของลอกเลียนแบบแล้วกันเนาะของลอกเลียนแบบเนี่ยค่ะคือตัว Goyardine เนี่ย มันจะแบบเงาแวบเลยนะคะเนี่ยค่ะโหเล่นแสงน่าดูเห็นไหมคะได้อย่างกับหนังปลาทูเลยเนี่ยค่ะเห็นนะคะแต่ว่าเนี่ยค่ะของแท้นะคะเขาจะไม่ได้แบบว่าเออสะท้อนแสงเอ่อขนาดนั้นเนี่ยค่ะเห็นชัดเลย ในมุมองศาที่โดนแสงเหมือนกันนะคะชัดเจนนะคะแล้วก็อ่ะอย่างแรกเลยอย่างที่เห็นไปแล้วนะคะคือตัวผ้าใบโกยาดีนนะคะ มันจะ สีแตกต่างกันนะคะแล้วก็ในเรื่องของตัวความยืดหยุ่นของตัวผ้าใบนะคะ อันเนี้ยมันจะไม่ได้เบาแล้วก็ เนื้อมันจะเตอะๆเนี่ยค่ะเห็นไหมคะแต่ว่าถ้าเป็นของแท้นะคะก็คือว่าเนื้อจะมีความพลิ้วเบานะคะแล้วก็ texture ของตัวผ้าใบนะคะของลอกเลียนแบบเนี่ยค่ะมันจะไม่มีความแบบเป็น texture นะคะแต่ว่าถ้าเป็นของแท้เนี่ยจะมีความเป็น texture นะคะอันนี้คือตัว Goyardine นะคะอย่างที่สองนะคะคือเรื่องของตัวหูนะคะเรื่องของตัวหูเนี่ยมันจะไม่พลิ้วเนี่ยจะหนาตึกหนาตึกแล้วก็แข็งแข็งนะคะตัวเนี้ยแล้วก็การยาแนวเนี่ยค่ะจะดูหนาหนาตึกตึกนะคะไม่พลิ้ว นะคะอย่างที่สามนะคะในเรื่องของตัวหนัง ตัวหนังคราฟนะคะจะมีความแตกต่างนะคะแตกต่างจากของแท้เนื้อของแท้เนี่ยหนังคราฟอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะแบบว่ามี texture ที่ดีแล้วก็มีความยืดหยุ่นนะคะอย่างที่สี่นะคะที่คุณสังเกตได้ง่ายเลยนะคะก็คือตัวสายของกระเป๋าลูกนะคะงานเย็บแล้วก็ตัวหนังเนี่ยค่ะจะไม่เหมือนของแท้อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยจุดสังเกตได้ง่ายมากนะคะของแท้เนี่ยจะมีความการเย็บงานอะไรที่ดีกว่าแล้วก็ตัวสายหนังจะไม่ได้เป็นแบบว่านิ่มเละเทะแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะป๊อแป้เลยนะคะอันนี้อย่างที่สี่ละอย่างที่ห้านะคะคือสแตมป์สแตมป์สแตมป์ serial number มีนะคะ ตัวยี่ห้อมีแต่ว่าฟอนต์ลักษณะในการสแตมป์จะแตกต่างจากของแท้นะคะอันนี้คือของการสแตมป์ของลอกเลียนแบบเดี๋ยวจะสมมติให้ดูนะคะจะได้ไปเปรียบเทียบไปเปรียบเทียบกับใบที่คุณมีหรือว่าคุณใบที่คุณกำลังจะซื้อดูได้นะคะนี่นี่คือลักษณะการสแตมป์ฟอนต์ของของลอกเลียนแบบน้ำหนัก นะคะนี่ของลอกเลียนแบบ เห็นชัดนะคะ ปั๊มสะอ้วนหนาเลย อ้วนหนาขอบชีสเลยนะคะ ซึ่งของแท้จะมีความกริบเรียบคมไม่หนาหนาเตอะๆแบบนี้นะคะ บางท่านเนี่ยจะยังเข้าใจว่าอุ้ยมันต้องปั๊มหนาหนาหนักๆเห็นลึกๆๆไม่ใช่นะคะ ปั๊มหนาหนาหนักๆเนี่ยคือของลอกเลียนแบบนะคะอันนี้อย่างที่ห้าแล้วมั้งกี่อย่างแล้วเนี่ยนะคะ แล้วก็อ่านี่ค่ะ ตัวผ้าใบนะคะ ก็จะไม่ได้ละเอียดเท่านะคะ อันนี้ใบเป็นใบที่ค่อนข้างจะ mirror นะคะ งานเย็บอะไรต่างๆเนี่ย นะคะ แต่ตรงนี้ค่ะ การเย็บความความเนี่ยอย่างที่หกนะคะ ตรงนี้ก็จะแตกต่างนะคะ เพราะว่าของแท้เนี่ยมันจะมีความเอ่อ texture ของหนัง แล้วก็การเย็บเนี่ยที่มันดูไม่ทื่อๆแบบนี้นะคะ กิ๊บกลับข้างในให้ดู ก็คือ ของลอกเลียนแบบอีกอย่างหนึ่งคือกลับยากมากนะคะ กลับออกมา ก็จะเห็นชัดเจนนะคะว่าแบบว่าเนี่ยค่ะความความกริปในเรื่องเรื่องการการเย็บตรงตรงเอ่อตรงหนังอะไรตรงนี้ค่ะ มันจะไม่ทื่อๆแบบนี้นะคะสำหรับของแท้นะคะ แล้วก็ยาแนวหนาเตอะๆนะคะ ซึ่งของแท้จะ เรียบบาง smooth นะคะรับตัวหมุด ตัวหมุดเนี่ยนะคะก็ยังเป็นอีกจุดหนึ่งสังเกตเหมือนกันเพราะว่าเพราะว่ามันจะมีความแตกต่างของตัวตัวฟอนต์ของตัวเอ่อตัวโลโก้นะคะ แต่ว่าถ้าแบบว่ามาดูผ่านตัว เอ่อภาพแล้วไม่ได้มาเทียบระหว่างของแท้กับของลอกเลียนแบบจริงเนี่ยตรงนี้ก็ค่อนข้างจะยังยากอยู่พอสมควรนะคะ แต่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ที่แตกต่างจากเอ่อของแท้นะคะ นี่คืออีกหนึ่งจุดนะคะที่คุณจะสังเกตได้ว่างานของแท้จะไม่ได้เก็บงานแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะมันก็จะมีความแบบงานลักษณะการเย็บนะคะ งานเย็บก็ยังเป็นสิ่งที่คุณสามารถที่จะสังเกตได้นะคะว่าของแท้ มันจะกริบกว่านี้ค่ะ แต่ตรงนี้เป็นจุดที่สังเกตได้ได้ดีเลยนะคะ ตรงนี้นี่ เห็นไหมคะงานเย็บ ที่ได้มันแบบว่า อ้าว หายช่องไฟไม่เท่านะคะ ก็ ชัดเจนนะคะ แล้วก็ความความเนื้อหนังคราฟ นะคะ ที่มันจะแนบกับตัว กระเป๋านะคะ ก็จะไม่ทื่อๆนะคะ มันจะเนียบ เนียบเนียนนะคะ
โอเค
ก็เป็นการแจง น้องอันจัว แบบหมดเปลือกนะคะสำหรับของลอกเลียนแบบใบนี้นะคะ ก็สำหรับใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็เม้นสอบถามมาได้เลยนะคะ คิดว่าเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็เอ่อหรือว่าใครอยากจะให้ทำรีวิวเกี่ยวกับเอ่อน้องโกย่าอะไรยังไงตรงไหนนะคะ ก็เม้นมาได้เลยนะคะกิ๊บก็จะยินดีมากๆเลยค่ะ แล้วเอ่อรีวิวต่อไปจะเป็นอะไรที่น่าสนใจหากไม่อยากพลาดนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ หรือว่ากดไลค์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กิ๊บก็จะยินดีมากๆเลยนะคะ ก็ต้องขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย